เดินเป๊กผลิตโชคถูกหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ใช้มีดฟันเข้าคาง กลางปั๊มย่านรามคำแหงเลือดอาบ มือมีดอ้างแค่ป้องกันตัว กลางดึกของคืนวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุการณ์สุดช็อกขึ้นในวงการบันเทิงไทย เมื่อเป๊กผลิตโชคอาณบุตร นักร้องขวัญใจมหาชนเจ้าของฉายาคุณลุงผลิต ถูกชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีใช้อาวุธมีดฟันเข้าที่บริเวณปลายคาง ได้รับบาดเจ็บเลือดอาบกลางปั๊มน้ำมัน ย่านซอยรามคำแหง เจ็ดสิบหก เขตบางกะปิกรุงเทพ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแค่สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับเท่านั้น แต่ยังเป็นประเด็นที่ทั่วประเทศให้ความสนใจทันทีที่ข่าวเผยแพร่ออกมา จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมาก พร้อมอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน ที่เข้าพื้นที่หลังได้รับแจ้ง พบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ภายในบริเวณปั๊มน้ำมันใกล้เคียงกับร้านสะดวกซื้อชื่อดัง โดยผู้บาดเจ็บนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น มีเลือดไหลออกจากบริเวณคางอย่างต่อเนื่องสภาพน่าเป็นห่วง ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การปฐมพยาบาลในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วน ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เพื่อเข้ารับการรักษาเพิ่มเติม ชายผู้ก่อเหตุคือนายชุติเทพอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งยังอยู่ในที่เกิดเหตุและไม่ได้หลบหนี เขาได้รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมของกลางเป็นอาวุธมีดพาสั้น ขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร โดยนายชุติเทพให้การในเบื้องต้นว่า ตนเองเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร ซึ่งมักจะทำงานช่วงกลางคืน จึงจำเป็นต้องพกมีดไว้เพื่อป้องกันตัว เนื่องจากเคยประสบเหตุถูกชาวต่างชาติทำร้ายมาก่อน และในคืนเกิดเหตุตนได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับแฟนสาวจากที่ทำงาน ขณะขับผ่านปั๊มน้ำมันได้เห็นชายคนหนึ่ง ซึ่งภายหลังทราบว่าเป็นเป๊กผลิตโชค เดินโวยวายกรีดร้องกลางถนน ก่อนจะกระโดดก่อนหน้ารถกระบะที่กำลังขับเข้าปั๊ม ตนเห็นเหตุการณ์ผิดปกติจึงตัดสินใจจอดรถเข้าไปช่วยเหลือ เพราะเข้าใจว่ามีการทำร้ายกัน เมื่อเข้าไปในจุดเกิดเหตุ นายชุติเทพอ้างว่า ถูกชายคนดังกล่าวพุ่งเข้ามาชกเข้าที่ใบหน้าโดยไม่ทราบสาเหตุ ตนเองจึงชกกลับไปตามสัญชาตญาณเพื่อป้องกันตัว แต่ชายคนดังกล่าวยังไม่หยุดและพยายามเดินเข้ามาหาอีก ด้วยความตกใจและเกรงว่าจะได้รับอันตรายมากกว่านี้ จึงได้ควักมีดที่เหน็บไว้บริเวณเอวด้านหลังออกมา และตวัดไปโดนบริเวณคางของเป๊กผลิตโชคเข้าจังๆจนเขาล้มลงกับพื้นทันที เหตุการณ์ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น เพราะจากการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าหลังจากที่เป๊กถูกฟันและล้มลงไปกับพื้นแล้ว เขาได้พยายามลุกขึ้นมาอีกครั้งภายในเวลาไม่ถึงห้านาที และยังคงแสดงท่าทีโกรธเกรี้ยวพร้อมตะโกนเสียงดัง ก่อนจะพุ่งเข้าหาชายอีกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งไม่ใช่คนก่อเหตุ และได้เกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อย วิ่งไล่กันรอบปั๊มน้ำมันจนชายอีกคนล้มลง เป๊กจึงเข้าไปจับตัวไว้ ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าคนในบริเวณนั้นจะเข้ามาแยกทั้งสองออกจากกันได้ กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพันตำรวจเอกนเรนทร์เครือสนุกผู้กำกับการสน.หัวหมาก ระบุว่าขณะนี้ได้ดำเนินคดีกับนายชุติเทพเป็นที่เรียบร้อย โดยแจ้งสองข้อหาได้แก่ พกพาอาวุธมีดในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ โดยอยู่ระหว่างรอสอบปากคำเพิ่มเติมจากทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อเท็จจริงที่ชัดเจน โดยเฉพาะจากฝั่งเป๊กผลิตโชคซึ่งยังคงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และยังไม่สามารถให้ปากคำได้ในขณะนี้ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงประเด็นที่เป๊กมีพฤติกรรมโวยวายก่อนเกิดเหตุ ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาอาจจะมีอาการมึนเมาหรือมีปัญหาทางจิตใจ ซึ่งอาจเป็นชนวนเหตุให้เกิดการปะทะขึ้น นายชุติเทพให้การว่าตอนนั้นผมกับแฟนแค่ขับรถผ่าน และเห็นคนเดินกรีดร้องก่อนหน้ารถก็เลยจอดดู ผมไม่ได้รู้จักเขา ไม่รู้ว่าเป็นดาราด้วยซ้ำครับ ผมก็แค่จะเข้าไปห้าม แต่เขากลับชกผมก่อน ผมเลยป้องกันตัวจริงๆไม่ได้มีเจตนาและเสียใจมากที่ทำให้เขาเจ็บขนาดนี้ ด้านแฟนสาวของนายชุติเทพก็ยืนยันในประเด็นเดียวกัน โดยกล่าวว่าทั้งเธอและแฟนหนุ่มตั้งใจเข้าไปช่วยเพราะคิดว่าเหตุการณ์กำลังบานปลาย และไม่ได้คาดคิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ที่สำคัญไม่ทราบจริงๆว่าชายที่อยู่ในเหตุการณ์ คือเป๊กผลิตโชคดารานักร้องชื่อดัง ขณะที่ทางตำรวจยังคงเดินหน้าสืบสวนต่อ โดยเน้นการตรวจสอบจากพยานแวดล้อม รวมถึงวิเคราะห์พฤติกรรมของทั้งสองฝ่ายจากกล้องวงจรปิดในหลายมุม เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงมากที่สุด ทั้งนี้หากผลทางการแพทย์ออกมาระบุว่า เป๊กผลิตโชคได้รับบาดเจ็บถึงขั้นสาหัส ก็อาจมีการพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อผู้ก่อเหตุได้ในภายหลัง แฟนคลับของเป๊กจำนวนมากต่างแสดงความห่วงใยผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมส่งกำลังใจให้นักร้องคนโปรดฟื้นตัวโดยเร็ว บางรายถึงกับตั้งคำถามว่า หากเป๊กมีพฤติกรรมโวยวายจริง อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาแสดงออกเช่นนั้น หรือมีความเครียดสะสมจากเรื่องใดมาก่อนหรือไม่ ขณะที่บางรายยังคงยืนยันว่าเป๊กเป็นคนมีวุฒิภาวะสูง และมักแสดงออกด้วยความอ่อนโยน เหตุการณ์นี้จึงไม่เพียงเป็นเรื่องอาชญากรรมธรรมดา แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนไหวในสังคมปัจจุบัน ที่ความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิด โดยเฉพาะเมื่อหนึ่งในผู้เกี่ยวข้องคือบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รักของประชาชน ท้ายที่สุดนี้คงต้องติดตามกันต่อไปว่าคดีนี้จะมีบทสรุปอย่างไร ใครจะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก และสังคมจะได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้บ้าง ทั้งในแง่ของกฎหมาย ความปลอดภัยในที่สาธารณะ และบทบาทของคนดังในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้